วันนี้เราจะมา หมก หมกยอดมะพร้าวครับผม อันนี้เป็นยอดมะพร้าว เหลืออยู่ประมาณประมาณสองชิ้น อันนี้เป็น หน่อไม้ไผ่บงว่านครับ จะเอามาผสมสักนิดหนึ่งเนาะ วันนี้จะหมกใส่ข้าวเบื่อ แล้วก็ใส่ใบโหระพาครับผม แล้วก็ใส่พริก ลูกโดด เน้นๆเลยนะครับวันนี้ <laughs> ใส่กะทิครับผม แล้วก็ใส่หมูสามชั้นครับ เดี๋ยวผม ขอสับ ให้มันเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมจะหมกหมกหม้อ ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะใส่พริกแกง หมกยอดมะพร้าวอ่อนใส่หมูสามชั้น ใส่กะทิด้วยครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะ เอาหมูไปคั่วให้หอมๆ ก่อนครับผม เดี๋ยวคั่วให้หอมๆเสร็จแล้วก็ ผมจะเอากะทิมาใส่ครับกะทิมาใส่แล้วก็ใส่น้ำยานางสักหน่อยหนึ่งครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมจะคั่วให้ พริกแกงกับหมูนี้มันหอมก่อนครับ หอมแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะใส่กะทิสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ใส่กะทิไปเลยครับ <coughs> โอ้ชุนพริกแกง ให้เดือดสักหน่อยหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาน้ำยานางมาใส่สักนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำยานางสักนิดหนึ่งครับผม ใส่เพื่อให้มันเข้มข้นนะครับ ใส่ประมาณนี้เลยครับนะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วผมจะเอายอดมะพร้าวมาลงครับผม เดือดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอา ยอดมะพร้าวลงไป อันนี้ผมจะหมกไม่หมดนะครับผมจะเก็บไว้เอาไปแกงครับ แกงป่าเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ ลูกโดดลงไป เดี๋ยวรอให้เดือดครับ ให้ยอดมะพร้าวมันสุกสักนิดนึงครับแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันครับผม แล้วเราจะมาปรุงรสกันครับใส่ผงนัวไปครับ ใส่ลายแซ่บลายครับผม ใส่ปลาร้า สักหน่อย บนน้อยแล้วครับใส่พอดีครับผม หมกลาวผสมไทยเนี่ย ถ้าผู้ใดบ่มักใส่ปลาร้าก็ ปรุงรสอย่างอื่นแล้วก็ กินได้เลยครับแต่ผม มักใส่ปลาร้านำด้วยครับนะ เดี๋ยวให้ปลาร้ามันเปื่อยเปื่อยเลยเลยครับนะ เสร็จเรียบร้อย ซีซั่นนะครับเนี่ย อร่อยแล้วครับผม ขอเติมน้ำปลาสักนิดนึงเนาะ มันมากเลยเนาะกะทิอะ แซ่บครับผม อันนี้เป็นข้าวเบื่อเนาะ ใส่ให้มันเหนียวเลยครับเนี่ย ใส่ไปเลยครับเนี่ย อันนี้ทำ เป็นข้าวเหนียวของเราเองเนาะ เราต้องคนนะครับเนี่ยถ้าน้ำบกคนแล้วมันจะติดตูดหม้อเนาะ โอ้หอมเลยครับเนี่ย จะใส่ใบโหระพาครับ ใส่เบิดนี้นะครับเนี่ย ให้มันหอมๆนะครับ คนเข้าไป พอตอนนี้ความเหนียวเริ่มได้ที่แล้ว หอมพูดละยันทะลุในกล้องเลยครับผมว่า เริ่มเหนียวแล้วครับผม ถือว่าได้ที่แล้วครับเนี่ย ความเหนียวพอดีครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม เหนียวได้ที่แล้วครับ